โอ้สอง สองคันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่เอ่อ เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธินนะกำลังจะไปเอ่อจ๊อดแฟร์นะครับ แดนเนรมิตนะ เราน่าจะออกตรงนี้ประตูสี่ใช่ประตูสี่แล้วเราก็เดิน ไปทางเนี้ย
ไปทางนั้นนะ
ใช่เราออกประตูสี่แล้วก็เดินออกมาทางนี้ใช่ป่ะแล้วเดินเข้าถนนถนนพหลโยธินไปเรื่อยๆ นี่ไงแยก นี่มันมีทางเชื่อมอะไรอ่ะ บี ที เอส เหรอ ถ้าเราไม่ได้ขึ้น บี ที เอส เนี่ยเราออกนี่ไปเลยแล้วเดินได้เดินตรงไปเลยแดนเนรมิต เออ เนี่ย เอ่อเข้าตรงถนนพหลโยธินนะข้างหน้าตรงนี้เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับด้านขวานะครับ นี้โลตัสนะครับ เราเข้าทางนี้ได้ไหมได้เนาะ ถึงแล้วนะครับจ๊อดแฟร์นะ เรามุ่งหน้าไปปราสาทก่อน <laughs> เพื่อนๆที่จอดรถตอนนี้นะเยอะเหมือนกันนะตอนนี้กี่โมง ห้าโมงสิบหกนาทีนะครับเนี่ยเพื่อนๆถ่ายให้ดู ก็ประมาณนี้เยอะเหมือนกันนะ เป็นด้านด้านข้างนะ โอเคถึงปราสาทแดนเนรมิตแล้วนะครับ เอ่อขึ้นข้างบนกัน ไปดูหน่อย อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ได้นะที่ได้ขึ้นมานะ
ใช่เหรอ
จริงเหมือนไม่เคยมาด้วยนะ
เอ้าไม่เคยขึ้น
เออ มีกระป๋องสีด้วยนะครับอ๋อนี่ชั้นที่สองนะ ไป ไปขึ้นชั้นต่อไปชั้นที่สามนะครับ ว้าว เขายังแบบซ่อมแซมอยู่เนาะ อ๋อตรงนี้ลมดีจัง อ๋อจะมีแบบเป็นคล้ายๆหอคอยตรงนี้ด้วยนะ โอ้สอง สองคันเลย อ๋อ นี่คือทั้งหมดของจ๊อดแฟร์นะครับ พื้นที่เยอะเหมือนกันนะ วันนี้หอคอยว่างหรือยัง ขึ้นไป มีปะ อะไรนะ อันนี้เป็นหอคอยฝั่ง อ่า ฝั่งตลาดนะครับ นี่ ว่าลมเย็นสบาย ฝนมันเพิ่งตกไปอะเพื่อนๆแต่เราลงไปตลาดจ๊อดแฟร์กันนะครับ ข้างล่างนะ อันนี้ที่ขึ้นมาเป็นชั้นสามนะครับผม เดินระวังนิดนึงนะมันเพราะมันเป็นบันไดหมุนๆนะครับ ไฟกระพริบหน่อยนะ ผมไม่ได้ปรับแสง ค่ากล้อง เราเริ่มเดินของกินกันไหมสุดนู้นนะสุดนู้นเลย แล้วเดี๋ยวค่อยเดินซิกแซกมานะครับ โอ้บรรยากาศดีนะ ดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลยอ่ะ แบบสวยนะดูดิ เนี่ยมีที่นั่งอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยผมเห็นมันเขาอ่าเขาขับรถมานะครับ แล้วเขาก็ตรงเข้าไปข้างหลังนะน่าจะมีที่จอดรถอีกจุดหนึ่งนะครับ ดูดิให้ทำร้านสวยดีอะ
คือแต่ละร้าน
บรรยากาศดีเนาะ
ร้านแบบ
เฮ้ยร้านน่ารักดีนะ นี่ไงไอติมที่เรากินตรงท่าพระจันทร์จะเจ้าเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ นี่ไงมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ มีห้องน้ำชายนะครับผม อ๋อ นี่ไงครับเพื่อนๆที่ผมเห็นที่จอดรถข้างหลังอ่ะมันจะมีอีกนะเนี่ยก็คือขับแล้วก็วนวนทางซ้ายมาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะที่จอดรถดูดิ หนังไก่
ซื้อน้ำเนี่ยซื้อน้ำ
ขายทุเรียน อันนี้ไม่ไม่กระพริบละ นี่กลิ่นทุเรียนหรือเปล่า เออขวดน้ำน่ารักดีอ่ะเดี๋ยวน้ำจ๊อดแฟร์ไม่เอาไม่เอาขวดละสิบบาทนะ ไอ้ตรงนี้มีน้ำพุด้วยข้างหลังเดินไปดูนะ เป็นโซนแบบนั่งเล่นชิวๆได้นะ โอ้ลมเย็นเออลมเย็นดี
ผสมกันหมด
อืม นี่หรือคือไอศกรีม เอตีนี่มันเป็นรูปแมว อ๋อเป็นรูปหน้าแมวนะ อ๋อ
กินน้ำร้อนน้ำอุ่น เดี๋ยวเลื่อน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 
โหยังไม่หมดอีกเหรอร้านเยอะจังเลย เป็นขนมสอดไส้นะครับ นี่ก็เป็นโซนขายพวกเสื้อผ้าแล้วนะครับ หลุดโซนของกินมาแล้วนะ อืม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของผู้หญิงเนาะ แล้วก็ก็จะมีรองเท้าด้วย
ใช่เพราะผู้หญิงจ่ายเงิน
อืม อันนี้ก็จะเป็นโซนริมสุดแล้วนะ ก็จะเป็นฝั่งที่ประตูที่ผมเดินเข้ามานะ โอ้บรรยากาศดีจริงๆนะ
ใหญ่มาถ่ายรูป
โอเคครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
ที่คนติดตามพันเจ็ดนะคะ เกือบพันแปด